ดีที่สุดของดวลเพลงชิงทุนในช่วงนี้ พบกับเรื่องราวสุดซึ้งของคุณครูปุ๋ย หญิงสาวที่พร้อมทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ ประจำที่เลยจ้า เอารายงานตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนัญชิตาปตาทะโกค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูปุ๋ยนะคะ มาจากโรงเรียนวัดกรอกยายชา จังหวัดระยอง
อ๋อเป็นคุณครู
ค่ะ แต่ภูมิลำเนาเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะแม่นค่ะ
เป็นคนร้อยเอ็ดนะคะอ๋อ บอกว่าต้องแยกกับครอบครัวด้วยความจนเกิดอะไรขึ้นไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ก็เอาตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะคะครอบครัวมีพี่น้อง3คน
อืม อืม
แล้วก็แม่เนี่ย คือรับจ้างทั่วไปอะค่ะ คือเป็นแค่คนก่อสร้าง
อืม
แล้วก็ไม่มีเงินที่จะส่งลูกพร้อมกันเนี่ย
อืม อืม
3คน ก็เลยเลือกหนู น่าจะเป็นคนโชคดีให้ไปอยู่โรงเรียนประจำสำหรับเด็กด้อยโอกาส
อืม อ๋อไปอยู่ในประจำ
ใช่ ตั้งแต่ป.1 จนถึงม.6 เลย
ตั้งแต่ป.1 จนถึงม.6
ใช่ค่ะ
ไม่มีโอกาสได้อยู่กับคุณแม่เลย
ไม่ค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้นะคะทำอาชีพเป็นครูผู้ช่วยค่ะ ที่โรงเรียนวัดกรอกยายชา ชื่นชอบนะคะ มีความใฝ่ฝันอยากเป็นครูอยู่แล้ว แล้วก็สอบบรรจุติดเป็นครูผู้ช่วย ครอบครัวมีพี่น้องด้วยกัน3คนนะคะ ก็คือหนูเป็นลูกคนกลาง แม่เนี่ยเลิกกับพ่อตั้งแต่เด็ก อยากอยู่กับแม่นะ แต่แม่บอกว่าแม่ไม่มีเงินที่จะส่ง ก็เลยเลือกให้เราเนี่ยไปอยู่โรงเรียนประจำซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กด้อยโอกาส 10 ประเภท นั่นก็คือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ทวัฒบุรี ก็ไปอยู่โรงเรียนนั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1เลย ตื่นเช้าตอนตี 5อาบน้ำแปรงฟันไปออกกำลังกาย ก็มาทำความสะอาดหอนอน 7 โมงเช้าอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดนักเรียน เดินแถวไปกินข้าว 8 โมงเข้าแถว เหมือนชีวิตเป็นกรอบแบบนี้มาตั้งแต่ป.1 จนถึงม.6 เห็นครูท่านหนึ่งสละเวลาตัวเองแทนที่จะกลับบ้านกลับมาใช้ชีวิตกับนักเรียน โดยที่พาหนูไปแข่งสรพันยักษ์ใช้เวลา1เดือนเต็มๆที่อยู่กับเด็ก แล้วก็พาแข่งท่องบทกลอน หนูรู้สึกว่าครูคนนี้เสียสละนี่แหละทำให้หนูรู้สึกว่า ฉันต้องเป็นครูให้ได้นะ ครูเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ ชอบที่ได้สอนเด็กเราสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพให้เขาได้เยอะ มันเป็นความภาคภูมิใจถ้าเราปูแล้วเขาได้ดีคำว่าครูเนี่ยเด็กคนนึงอ่านออกเขียนได้เนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วค่ะ วิกฤตในชีวิตครั้งหนึ่งที่เราจบออกมาจากโรงเรียนประจำแล้วเราคิดว่าเฮ้ยออกมาจากโลกนี้มันกว้างแล้วนะในนั้นมีคนรักข้างนอกก็ต้องมีคนรักฉันสิ คิดว่าการมีแฟน แล้วเป็นแฟนคนนี้มันจะโอเคเขาต้องดูแลเราได้เขาเป็นผู้ใหญ่มากพอมั้งแต่คือเราคิดน้อยไปจนเกิดพลาด ก็คือมันเป็นปีแรกของการศึกษาเข้ามหาลัยแล้วก็ตั้งท้องเลยคำพูดที่แรงที่สุดคือ มึงจะเรียนไปทำไมเรียนไปก็แค่นั้นเสียเวลาเพราะว่าท้องแล้วก็คงไม่จบหรอกเรียนไปก็เปลืองเงิน ตรงนี้แหละค่ะทำให้หนูเป็นแรงผลักดันว่าคอยดูนะ จะทำให้ดู ก็ถามว่าอยากมีตอนนั้นไหมไม่ได้อยากมีเพราะว่าอายุแค่19มันมีอะไรที่ต้องค้นหามากกว่านี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเคถ้ามันพลาดแล้วเราทำยังไงเราถึงจะลุกขึ้นมาได้ก็เลยกั้นใจที่อุ้มท้องไปเรียนเลยทำยังไงก็ได้ฉันจะจบภายใน5ปีเหมือนเพื่อนแล้วในช่วงนั้นคือเงินก็ไม่มีใช้ขอเจ้าของหอ เป็นแม่บ้าน กวาดบ้านกวาดหอทำความสะอาดหอเขาก็เลยให้เดือนละ 2,000 มีแค่แม่ในช่วงที่หนูเจอวิกฤตเขาให้กำลังใจตลอดเขาก็เป็นคนรับปากว่าโอเคไม่ต้องเอาออกนะเดี๋ยวจะเลี้ยงดูให้แม่ขายห่อหมกค่ะห่อหมกปลาช่อนปลาอินทรีนะคะก็หาบเล่ขาย ไปทุกจุดในกรุงเทพอะค่ะตั้งแต่สามย่านอนุสาวรีย์ชัย มารายการดวลเพลงชิงทุนนะคะอยากได้ทุนไปสร้างบ้านให้แม่ค่ะเพราะว่าเป็นความฝันสูงสุดของปุ๋ยเลยก็ว่าได้ คือเห็นสภาพแม่ตัวเองหาบของขายแล้วอยู่ห้องเช่าเล็กๆหนูรู้สึกว่ามันตอนนี้หนูเริ่มลงตัวแล้วอยากให้แม่กับลูกมาอยู่ด้วย แม่ก็อยากให้มาเปิดร้านเล็กๆหน้าบ้านขายห่อหมกด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกสาวก็มาโรงเรียนด้วยกันกับแม่กลับพร้อมกันกับแม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอยากให้เป็นแบบนี้แล้วก็ ตอนนี้กำลังพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างบ้าน ถ้าได้เงินส่วนนี้มาก็จะช่วยได้บ้านที่อาจจะสมบูรณ์เร็วขึ้นเพราะว่ามันเป็นความฝันที่อยากให้เขามาอยู่ด้วย แม่ อดเอานะเด้ออยากได้บ้านให้แม่มาอยู่นำถ้าได้อยู่นำกันแม่ก็สิเศร้าเมื่อยหนูสิพยายามเฮ็ดทุกอย่างตอนนี้ถาก่อน แม่รักหนูนะคะชาร์ปตั้งใจเรียนนะคะเดี๋ยวเราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะ
อยากจะบอกอะไรคุณแม่บ้าง คุณแม่ที่ตัดสินใจครั้งใหญ่ เพื่อให้เรามีอนาคตทางการศึกษา
แม่ ขอบคุณหลายๆที่ เลี้ยง พยายามใส่คำเว้าเฮ็ดให้หนูมีฮอดมื้อนี้ได้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ แม่มีความสุขที่สุด ที่ลูกผู้นี้เฮ็ดได้เดี๋ยวเราสิย้ายมาอยู่นำกันเด้อ
แม่อยากจะบอกอะไรกับลูกบ้างครับ
แม่สิอยู่เคียงข้างลูกเด้อลูก แม่ ฮักลูก แม่ฮักลูกมาโดนแล้ว แม่ไม่ได้อยู่มีความสุข แม่ค้าขายลำบากมาก เดี๋ยวนี้ก็ เคิงคนมาแล้ว ปวดแข้งปวดขา ย่างก็สิบ่ไหว ชีวิตลำบาก สู้ๆนะลูก แม่ให้กำลังใจลูก
น้องช้าปลอบคุณยายตลอดเวลาเลยลูก วันนี้คุณแม่จะมาสู้เพื่อให้เราได้ไปอยู่ด้วยกัน อยู่ใกล้ๆคุณแม่ไปโรงเรียนกับคุณแม่กลับบ้านกับคุณแม่อยากบอกอะไรให้กำลังใจคุณแม่บ้างจ๊ะ
ขอให้แม่สู้สู้ค่ะ
เท่านี้เองเหรอรักแม่ไหม
รักค่ะ
และน้องขอยืนเคียงข้าง ฝากความหักความหวังไว้กับอ้ายบ่ไหวหวัน เป็นหุ้นส่วนความฝันสู่ซอยกันไปทุกก้าวสุขหรือเศร้าเป็นหมู่ใจ เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสน รวยหรือจนบ่สำคัญเฮาหักกัน กับพ่อ แล้ว ได้รับบ่อายน้องหัวใจส่งไปทุกวัน เติมแรงสู้งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานั่งสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าใดจำได้ไหมที่เราคบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวันคืนบ่เคยมีคนอื่นมาแทรกใจได้เลยสักวันอายอย่ากังวลแม้คำคนอาจคอยรู้กรานอยู่ใสให้ไว้ใจกันผู้ทั้งปันละ วันสองเรา สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าเฮาสิมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าที่ไทยท่าให้ฝ่าฟันอายอยู่ทางนั้นคือทอดกันบ้างแด่บ่นอเฮ็ดงานเมื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจมียังให้ซอยบอกละเด้อน้อง สิเฝ้าไปหยิบผ้าเย็นให้ซับง่ายตั้งใจแนมตา ต่อฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขาเข้าป่าขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมายืนคอยสบตาเป็นคนแรก ยามอายรวยแรง ขอเป็นแป้งเย็นเย็นหอมหอมทายอมใจมนขอเป็นแป้งเย็นเย็นหอมหอมทายอมใจมนขอเป็นคนที่ปรับทุกใดละยามอายมนมองเป็นคือน้องละใส่ของเรือแสนเป็นคือแฟนละสุมใจยามจ้องยามขัดข้องให้มองเป็นคือหมูหาทางซอยอยู่เบาแห้งไอได้สูดทางคอยเติมพลังให้ทาง อรจิตส่งไปสะกิดให้อายมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หูว่าน้องหักอายทุกเส้นทางใจขอเพียงกายอายเดิน เผชิญเอียงบ่ยานเผชิญเอียงบ่ยานถ้าเอามีกันและก็ตลอดไปฝากใจแทนหมอนไปนอนอุ่นข้างอายกอดได้บัดทางเฮาฮักสองเฮาบ่ต้องมีคนแย่งฮักสองเฮาบ่ต้องการคนแย่ง เฮ็ดใจ แดงแดง ไว้เด้อ อายเออ
ครูปุ๋ยจ้า โอ้ เป็นไงครับเยี่ยมไหม เยี่ยมโอ้
ช่วงหน้าพบกับบทเพลงสุดพิเศษของเหล่าศิลปินและแชมป์คนเก่งในรายการห้ามพลาดครับ